汉语智慧一滴第一集หยาดธรรมปัญญาจีนตอนที่1需要的不多，想要的太多。需要的不多，想要的太多。ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่านะครับ สิ่งที่จำเป็นนั้นมีไม่มาก แต่สิ่งที่อยากได้นั้นมากกว่า หรือจะแปลง่ายๆนะครับว่าสิ่งที่อยากได้มักมากกว่าสิ่งที่จำเป็นนะครับ ลองดูประโยคภาษาอังกฤษนะครับเขาบอกว่า Our needs are few, our wants many นะ ซึ่งนะครับ บทความนี้นะครับประโยคนี้หลวงพี่ก็นำมาจากหนังสือ108自在话นะครับซึ่งเป็นคำสอนของ พระธรรมจารย์เซิ่งเหยียนนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ไปหาอ่านได้นะครับหลวงพี่ก็จะนำ บทความของท่านนะครับมาอ่านนะครับมาอ่านแล้วก็แปลไปด้วยกันมาฝึกแปลไปด้วยกันนะครับแล้วก็จะอธิบายคำศัพท์ที่น่าสนใจนะครับไปทีละคำศัพท์นะครับ ต่อไปเรามาดูคำศัพท์ที่น่าสนใจนะครับ คำศัพท์แรกนะครับ需要需要นะ需要ก็หมายถึง必须必要นะครับซึ่งแปลว่าจำเป็น ต้องการหรือสิ่งที่จำเป็นนะครับ เรามาดูประโยคตัวอย่างนะครับ我需要您的帮助才能度过此难关。我需要您的帮助才度过此难关。ฉันจำเป็นต้องให้คุณช่วยเหลือจึงจะข้ามอุปสรรคนี้ไปได้นะครับ ประโยคที่2นะครับ取得这种成绩需要付出10倍的努力。取得这种成绩需要付出10倍的努力。หากต้องการจะประสบความสำเร็จนี้จำเป็นต้องพยายามเพิ่มอีกเป็น10เท่า ครับก็คือมี需要ก็ใช้ในลักษณะที่จำเป็นนะครับสถานการณ์ที่จำเป็นจริงๆนะครับก็คือใช้คำว่า需要ศัพท์ต่อมานะครับคำศัพท์ต่อมาคำว่า想要想要ซึ่งแปลว่าอยากได้อยากมีนะครับยกตัวอย่างเช่น虽然我手机还能用，可是我想要买新的，因为很时尚。虽然我手机还能用，可是我想买新的，因为很时尚。
ถึงแม้ว่าโทรศัพท์เครื่องเก่าของฉันยังใช้ได้อยู่นะแต่ฉันก็อยากจะซื้อใหม่ เพราะว่าจะได้ทันแฟชั่นนะอันนี้คือคำว่า想要ครับ เรามาทบทวนประโยคเต็มอีกครั้งหนึ่งนะครับ 需要的不多，想要的太多。需要的不多，想要的太多。那么，在您的生活上，请问各位，需要的多还是想要的更多呢？欢迎大家在视频下面留言，谢谢大家。